เดี๋ยวข้างหลังบัดนี้
ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวบัดนี้เดี๋ยว ต้องรอสักครู่ก่อนนะหนูข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวข้างหลังก่อนเด้อลูกเด้อ เดี๋ยวอะไรข้างหลังก่อนข้างหลังมันเยอะแล้ว ประมาณ10 จานแล้วข้างหลัง ไล่ข้างหลังก่อนนะจ๊ะต่อไป เดี๋ยวไล่ข้างหลังก่อน สองคนข้างหน้าแล้วเราก็เข้ามาเนี่ย 20บอกเลย รอมันไหล ต่อไปเป็นครับ สองเรื่องสองคนเสร็จแล้วไปต่อไปข้างหลังไป ตำอะไรตำปลา ข้างหลังข้างหลังมาเดี๋ยวจะได้แหงหลังมาแล้วก็กู้ไป
ปลาใส่จาน
หนูไปสั่งข้างหน้านะลูกหนูถึงได้กิน
สั่งแล้วค่ะ
สั่งแล้วออกในใจครับแรกเหรอแค่หมานี่แหละครับทำนะครับ
เท้าด้วยค่ะ
เดินทางรถ ได้แล้วได้แล้วให้ลาได้แล้ว โอเคได้แล้ว มา ไปตักจานนี่ครับผู้ใดควันกันนั่นก็ได้ แต่พ่อแม่ผมกินแนวด้วยไปเหงาลาไปเดี๋ยวไปบอกว่าถามมาโดน เอาเน็บใส่กันไปเน็บใส่กันไปเลย ไปข้างหลังมาทางเรื่องประมาณ10 จาน
ผมสองจานได้ละไปตำหุง
โอ้โอ้ อันสิมาเล็งว่าอะไรบ่ครับไปตามคิวเด้อ
ไปตามคิวป่ะ
แมนครับไปตามคิวเขาจะไม่ได้รับคิวเลยครับเด้อ เดี๋ยวถึงคิวผมเจอทันทีเลย ว่าเล็งจับเล็งไหนมันก็จับว่าอะไรนะ
ครับผม
เด้อ ไอ้ลาปูปลาได้ลาตัวละสักปูปลามาเด้อไปเด้อมาดิไล่ข้างหลังเลยเด้อไปเนี่ยเด้อปูปลาลามาดิ ปูปลาปูปลา
ของผมสองโคงเด้อเอิญ
ตำเล่าบ่ตำเล่าของเจ้า
ยังครับยังครับ
โอเคครับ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  ไอ้ลาตับปูปลาไป ต่อไปเป็นตำป่า อาจจะมาเด้อข้างหน้าเด้อบัดเอาข้างหลังมันมีอยู่10จาน10 ครก10 นาทีครกละนาที บ่ไหลบ่ไหล เอาไอ้ยังนั่นนะเอาตามยางคนเด้อผมมานั่งกัน ถ่ายจังหน่อยถ่ายจังหน่อย เอาคนนี้ไหลดีคนแม่ มันอยู่ ครับพ่อ
กลางมีบ้างแล้วต้นนึงนะครับ
เบิดไปไกลต้นเบิดไกล เอาเบิดแล้วบ่
ไกลหมดแล้ว
ว้าย
ไกลไปปล่อยหมดแล้ว
ไกลมึง